อ่อนอ่อนทุกเม็ดแต่อันนู้นน่ะผส้ม
โอ นี่เขาเรียกว่าเห็ดหยังนะ
ฟาน
เพราะ
เพราะ
เห็ดเผาะ ตัวอ่อนเนาะ
อ่อนสี่ร้อย
กิโลสี่ร้อยบาท
แต่ถ้า
อืม
ขายแพงแท้ คนกันเอง
แพงอะเนาะมาทางดินอ๋อกะอันนี้เหลือแค่นี้ก็เอาไปสองร้อย
อันนี้ล่ะ
อันนั้นนะยิงแพงกว่านี้
แล้วทำไม
มันว่าแพงไม่รู้เขาว่ามันอร่อยกว่า
บอกอันนี้สองร้อย
หมดนี่สองร้อย
อ๋อ วันนี้จะอดหนุนเพื่อนหน่อยครับ ไม่เจอเพื่อนนานแล้วดูสินะทำหน้านี่โอ้ไม่ได้เจอเพื่อนนานแล้วครับ
มาไกล
วันนี้มีโอกาสมาก็เยี่ยมแวะ
อันนี้อ่อนเลย
เอ่อแวะเยี่ยมเพื่อนแล้วก็อุดหนุนเพื่อนหน่อยโอ้มีเงินจะบอกมีอยู่อ่ะเอาเอานี่แหละเอาทั้งหมดนั่นแหละ
ไม่มีไม่ได้ใส่ถุงเลย
แหมไม่มีต้องมีแล้วมาแล้ว
ไอ้อร่อย
ฮะ
ตัวนั้นอร่อย
อร่อยแต่มันแก่อันนึงอันนึงแต่อันนี้อ่ะอ่อนแน่นอน
อ่าเอานี่แหละเอออันนี้อ่อนเนาะลองไปเจียนชิมดู
นี่อันนี้
ต้องไปล้างใหม่อ่ะ
เออล้างไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างใหม่
พูดแต่มันมีดินแล้วแย่
อันนี้อ่ะ อร่อย
อืมอันนี้อร่อย
มันมันหนังไง
อ๋อ อันนั้นอันนั้น
แต่เปลือกนี้มัน
เออ
แกอันนึงอันนึง
แข็งแข็งๆอ่ะ
อ๋อ
เวลากินมันกรึบกรึบกรึบ
อร่อยใช่ไหมแพงมากอันนี้กิโลกี่บาท
อืม โลละอร่อยไม่โล
ไม่ใช่ห้าร้อยบาทตัวนี้
มาทางดินอ่ะก็สี่ร้อยแล้ว
โอ้ แต่เราต้องขายห้าร้อย
ขายสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบครับ โอ้ย พี่น้องครับ เห็ดเผาะคือแพงคักแพงแน่
แต่ใส่ถุงละถุงละ
แพงแหละ
แพงแน่อันนี้
ร้อย
ลองไป
อันนี้ล่ะ
สี่สิบบาทเอาไป
อันนี้อะไร
ไม่เป็น
โอ
แกงไซนี่ก็อร่อย
้สุดยอด สุดยอดนี่นะนี่นะ
นั่นแหละสี่สิบ
เออเอา
เอาแบบใส่น้ำหรือไม่ใส่น้ำ
เออ ไม่ใส่น้ำหรอกงั้น ของป่าจักป่า
ตัวละร้อย
ขายขายข้างป่าจักป่าจริงไม่ป่าจริง
ปลาอะไรอะของปลา
เอาเหลือแต่เหลือแค่นี้นะ
เก็บแล้ว
ก็ก็เก็บหมดแล้วเนาะ
เก็บแล้ว
อืม
ของเราเหลือแค่นี้เลยลังเล่นๆจ้ะ
อ๋อ นี่รอผัวมารับว่างั้น พี่จินต้องเก็บแล้วเนาะ
จ้ะ
โอ้นี่ครับ ไปอุดหนุนครับผมเนาะแผงที่สองครับผมเออถ้ามาจากสุรินทร์ก็อยู่แผงที่สองครับ นี่
เดี๋ยวไปกินแล้วถ้าอ่อนก็โพสต์อีกนะ
อ่าเดี๋ยวนี้เราจะแกงเสร็จเราก็จะมาอ่ารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมครับวันนี้กินเห็ดเผาะเนาะเห็ดเผาะ มาเจอเพื่อนด้วยครับ ผมโอ้เพื่อนผมแก่กว่าผมเยอะครับ <laughs> นี่ครับ แผงของป่าของบ้านละลูนเนาะเนี่ยยาวไปถึงนู่นครับ ช่วงนี้ก็เย็นมากแล้วเขาก็เก็บกันครับตอนนี้ฮะพอดีผมก็นะรีบมาเผื่อได้เจอก็ได้เจอพอดีนะเจอแผงของเพื่อนด้วยครับ
อื้อหือเกือบจะ
ผม เห็ดตัวนี้ครับอยู่ประมาณราคา 450 บาทต่อกิโลเนาะเป็นตัวหายากเนาะ
ใช่
หายากอร่อยว่างั้น
มาทางดินก็สี่ร้อยกว่า
นี่สัก สักพักก็หมดแล้ว
สักพักก็หมดแล้วแล้วไอ้เห็ดเห็ดที่ว่าเขาส่องกันตามป่าล่ะมีเห็นมีวะ
สักพักก็แก่แล้ว
มีปุ๊บได้อยู่
ตอนนี้ยังไม่ออกกำลังจะออกรอดูพรุ่งนี้
เช้าเนี่ยได้แล้ว
บอก
ได้แล้วหมดโอ้ยวางแป๊บเดียวก็หมด
โอ้ของดีของดีหายาก
ขายดีอยู่ ของปลาเรา
ของป่าออก
ฝนตกพรุ่งนี้นี่ออกแน่นอน
ของป่า นี่เราได้เห็ดเผาะอ่อนๆครับผม กับแม่เป้งนี่แม่เป้งพี่น้องคือเห็นบอพี่น้องเอ้ยครับเป็นตาแสบตานัวนี่แม่เป้ง
ไปล้างเลย
โอ
ถ้าจะคั่วใส่
้
คั่วก็ร้อยนี่
พวก
ทุบกระเทียมใส่นิดนึง
คั่วกินเล่นๆเนี่ย
อ๋อแต่เก่งได้เหมือนกัน
ไปคั่ว แกงใส่กันเลยอร่อยใช่
เก่งใส่กัน
ถ้าเราไม่ต้องนี่ใส่ส้มก็ใส่อันนั่นก่อน
อ๋อ อ๋อใส่นี่ก่อน
ใส่ใส่ส้มทีหลัง
บอก
จ้ะจะชิมดูว่ามันเปรี้ยวหรือยัง
อ๋อ ก็ค่อยใส่
ใช่
โอ้งั้นจ่ายเงินก่อนจักบาท
มันจะเปรี้ยวเอง
สองร้อยสี่สิบบาทเนาะ
จ้า
โอ้พี่น้อง
เขาขายห้าสิบแล้วเราขายสี่สิบพอ
โอ้ ขอบคุณหลายๆบริต่อได้เขาลดให้ ขอบคุณครับ อย่าลืมอุดหนุนนะครับผม อันนี้แผงเสียนึก
เสียนะ
เสียนึกครับอ่าขอบเสียนึกครับ
เสียนะ
เดี๋ยววันนี้จะไปแกงไม่เป้งใส่กับเห็ดเผาะพี่น้องอ่อนๆ
ไปขูด
ที่แสบบ่แสบบ่
ไปล้างขูดเพิ่มอีก
ไปล้างอีกใช่ไหมอ่า
เอามีดอันไหนติดดินก็ขูดติด
ขอบ เอาทีมเนาะบกขุดกระสางผมจะกินทางดินเลยเนาะกันงูคักงูแน่เนาะฮะขอบคุณหลาย
นั่นแหละมันจะ
ๆ สวัสดีครับ
ครับ
อื้อหือ